คือคือขณะนี้ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าประเทศเดียวในภูมิภาคตะวันออกกลางที่มีอาวุธนิวเคลียร์ที่มีหัวรบนิวเคลียร์นี่ก็คือประเทศอิสราเอล นะครับอิหร่านเนี่ยตามการตรวจของ ไอ เอ อี เอ เนี่ยนะฮะ อิหร่านยังยังยังไม่ยังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นที่จะสามารถที่จะผลิตอาวุธได้ นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในเรื่องของการทำสงคราม นิวเคลียร์เนี่ย มันอาจจะมีน้อยมากในกรณีความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางนะเว้นเสียแต่ว่า มหาอำนาจฝ่ายอื่นๆอย่างเช่นรัสเซียหรือจีนอย่างเนี้ยนะฮะจะมอบ หัวรบนิวเคลียร์ให้กับอิหร่านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ก็ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ต้องต้องมานั่งประเมินกันใหม่ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมมองเห็นและมันอาจจะเป็นอันตรายในอนาคต ข้างหน้าก็คือว่าเมื่ออิสราเอลและสหรัฐอเมริกากดดันอิหร่าน อย่างนี้นะครับแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันโดยตรงในช่วงที่ผ่านมานะครับมันทำให้เป็นสถานการณ์ที่บีบให้อิหร่านเนี่ย ต้องคิดหาวิธีการในการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ให้ประสบความสำเร็จ นะฮะผมเคยถามกับผู้นำในระดับสูงของประเทศอิหร่านว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิหร่านเขาต้องการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ นะฮะ ระดับ นักวิชาการอาวุโส ของอิหร่านเนี่ยแกก็ตอบชัดถ้อยครับชัดคำครับในยุคนั้นสมัยนั้นเมื่อประมาณสิบปีก่อนแล้วเนี่ยนะฮะคุณอิกครับเขาบอกว่าไม่ได้เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะว่ามันขัดต่อหลักการทางศาสนาและศีลธรรมของเขา นะเพราะว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะมันจะทำลายล้างไอ้ สิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้ประชาชนคนบริสุทธิ์จำนวนมากเนี่ยเสียชีวิตถ้าหากว่าใช้อาวุธนิวเคลียร์นะเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยทางศาสนาของผู้นำของอิหร่านเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ไม่ได้นะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเวลาเวลาผมมาดูข่าว ติดตามใกล้ชิดกับ แหล่งข่าวของประเทศอิหร่านเนี่ยปรากฏว่ามันมีการพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนคำวินิจฉัยทางศาสนา นะพยายามคือคือตอนนี้ต้องรอดูผู้นำสูงสุดของอิหร่านคนเดียวนะฮะถ้าแกบอกว่า วันนี้เราสามารถที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางภัยคุกคามที่สำคัญอย่างนี้ผมคิดว่าอิหร่านเนี่ยสามารถจะคงจะเดินหน้า พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ถ้าหากว่าผู้นำสูงสุดบอกอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยทาง ไอ เอ อี เอ เขาก็ออกมาพูดในหลายครั้งแล้วตั้งแต่ในช่วงที่ ช่วงมีการทำข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างโอบามากับ กับอิหร่านนะครับรวมถึงประเทศยุโรปอีกบางประเทศสหประชาชาติด้วยนะนะเขาก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยอิหร่านเนี่ย มีศักยภาพ สามารถที่จะผลิตอาวุธได้แต่ว่าเขายังไม่ทำนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเขาจะทำเนี่ย มันคงไม่นานมากนักใช้เวลาไม่นานมากนัก นะฮะเพราะฉะนั้นสถานการณ์อย่างนี้ในช่วงเวลาที่อิสราเอลและ สหรัฐอเมริกากดดันอิหร่านอย่างหนักเนี่ยผมคิดว่าอิหร่านอาจจะ คิดใหม่ทำใหม่แล้วก็พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายเพราะอิหร่านมีซาอุดิอาระเบียก็อยากจะมีนะตุรกีก็คงอยากจะมีเหมือนกันประเทศใหญ่ๆในภูมิภาคตะวันออกกลางก็อยากก็อาจจะมีแล้วเราก็ทราบดีว่าตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นดินแดนของความขัดแย้งมายาวนาน นะฮะ มันอาจจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในอนาคตอัน อันใกล้ก็ได้อย่างเนี้ยเป็นต้นคือมันเป็นเรื่องที่ น่ากลัวนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เรา คาดหวังก็คือว่า จะทำให้ตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของการปลอดอาวุธนิวเคลียร์ นั่นหมายความว่าแม้แต่อิสราเอลเองก็ไม่ควรที่จะมี หัวรบนิวเคลียร์หรือการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์
ท่านนี้บอกว่าอาจารย์ครับแต่มันก็มีอีกหนึ่งข่าวนะครับที่บอกว่าอิสราเอลนั้นไปบุกซีเรียนะครับวิธีคิดของเขายุทธศาสตร์ของเขาคืออะไรเหรอครับแต่ก็มีข่าวบอกว่าฐานทัพอิสราเอลเองก็โดนถล่มอยู่เหมือนกันในทางตรงข้ามนี่เท่ากับว่าเป็นคู่ที่สูสีหรือไม่อาจารย์มองอย่างไรใครได้เปรียบ
คืออย่างนี้ครับ อิสราเอลเนี่ยได้ใช้ปฏิบัติการทางอากาศไปถล่มโจมตีซีเรียมานานแล้วครับนับตั้งแต่เริ่มต้นของสงครามกลางเมืองซีเรียละ นะครับคือ คือสงครามนั้นเนี่ยเป็นสงครามที่ ฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะโค่นล้มระบอบบาชาร์อัลอาซาด ในประเทศซีเรียแต่ว่าเผอิญที่ระบอบบาชาร์อัลอาซาดเนี่ยเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับประเทศอิหร่าน นะฮะแล้วก็อิหร่านเองก็ก็มีกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ที่อยู่ทางเลบานอนด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อจะมีคนโค่นล้มระบอบบาชาร์อัลอาซาดเนี่ย อิหร่านจึงไปวางขุมกำลัง นะฮะแล้วก็ เรียกร้องให้ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเข้ามาช่วยค้ำจุนระบอบบาชาร์อัลอาซาดด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นหลังสงครามกลางเมืองซีเรียเนี่ยเราจึงเห็น ทั้งการเคลื่อนไหวของกองกำลังของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ในประเทศ ซีเรีย นะแล้วก็ ไอ อาร์ จี ซี ของประเทศอิหร่านก็เข้าไปมีอิทธิพลบทบาทอยู่สูงมาก เคียงคู่กับทัพทัพของรัสเซีย นะครับ แล้วก็ไอไอกองกำลังที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านพวกนี้รวมถึง ไอ อาร์ จี ซี กองกำลังของอิหร่านอะไรต่างๆก็อยู่ประชิดกับดินแดนที่เรียกว่าโกลันไฮ ซึ่งดินแดนโกลันไฮนี้ของซีเรียเนี่ยนะฮะถูกอิสราเอลผนวกเข้าไปเรียบร้อยแล้วเป็นส่วนหนึ่งของประเทศของอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอิสราเอลถึงแม้ว่าไม่ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามกลางเมืองในประเทศซีเรียเลยแต่ว่า ด้วยความที่มันมีการเคลื่อนไหวทางการทหารของอิหร่านแล้วก็ของฮิสบุลลอฮ์ในประเทศซีเรียเนี่ย เอ่อแล้วมันก็มีการการเอ่อการแลกเปลี่ยนการขนส่งถ่ายเทอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะอิสราเอลจึงเข้ามาถล่มโจมตีในประเทศซีเรียด้วย นะฮะเพื่อที่จะ ขัดขวางไม่ให้ ฮิสบุลลอฮ์และก็อิหร่านเนี่ย ได้พัฒนากองทัพหรือ ความเชี่ยวชาญทางการทหารของ ของของของพวกนี้เนี่ยนะฮะที่มันอยู่ประชิดติดดินแดนของประเทศอิสราเอลนะฮะเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้พันธมิตรของอิหร่านซึ่งเป็นกลุ่มกองกำลังติดอาวุธในซีเรียหรือแม้แต่ในประเทศอิรักเนี่ยตอนหลังมันก็พัฒนาศักยภาพ มากยิ่งขึ้นนะคือกลุ่มกองกำลังเหล่านี้เนี่ยได้ประสบการณ์จากสงครามกลางเมืองเป็นสิบสิบปีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะตอนนั้นตอนนี้เนี่ยกลุ่มพวกนี้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเราจึงเห็น อิหร่านเนี่ยก็เข้าไปถล่มโจมตีทางอากาศ นะครับในดินแดน ประเทศซีเรียอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้คือ คำตอบนะครับแต่ว่า ถามว่าไอ้กองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในซีเรียหรือในประเทศอิรักเนี่ย จะไปเทียบกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ได้หรือไม่นะผมคิดว่าคงยัง นะฮะคือยังเป็นกองกำลัง เล็กๆที่เป็นกองกำลังท้องถิ่นไม่ได้ใหญ่ไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะไปต่อกรกับอิสราเอลหรือสหรัฐอเมริกาหรอก นะแต่ก็ว่าก็สามารถที่จะยิงโดรนหรือว่ายิง ยิงจรวดอะไรต่างๆเข้าไปในในประเทศอิสราเอลได้ นะฮะคือคือสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ ผมคิดว่าอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังต่อสู้กับ ไอ้กองกำลังติดอาวุธฝ่ายต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะซึ่งผุดขึ้นมาหลังปรากฏการณ์อาหรับสปริงเนี่ยเยอะเลย นะครับอันนี้ก็เป็นเป็น เป็นภาพรวมๆที่ อยากจะฉายให้พวกเราเห็นนะฮะ